ผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่งตระกูลเฉินหลั่งน้ำตา ส่วนหนึ่งคือความหวาดกลัวที่เฉินกงเจิงมีต่อฟางหยวน แต่มันมีความในที่ลึกกว่านั้น ด้วยการประกาศร่วมมือกันของวังสวรรค์และถ้ำสวรรค์นิรันดร ข่าวดังกล่าวไม่สามารถเป็นเรื่องเท็จ ฟางหยวนกลายเป็นเทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ ขณะที่บรรพชนทะเลปราณเป็นร่างแยกของฟางหยวน ก่อนหน้านี้กองกำลังฝ่ายธรรมะของทะเลตะวันออกเข้าร่วมกองกำลังพันธมิตรทะเลปราณ เพื่อต่อสู้กับกองกำลังเผ่ามนุษย์กลายพันธุ์ของฟางหยวน แต่ปรากฏว่าผู้นำทั้งสองคือคนคนเดียวกัน อาจกล่าวได้ว่ากองกำลังฝ่ายธรรมะของทะเลตะวันออกทั้งหมดตกอยู่ในกำมือของฟางหยวน หลังจากเฉินกงเจิงรู้ความจริง เขารู้สึกโกรธและอับอาย แต่ไม่นานมันก็เปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวและกังวล ตระกูลเฉินเป็นมหาอำนาจของทะเลตะวันออก พวกเขามีธุรกิจและทะเลเจ็ดแห่ง แต่พวกเขาจะเผชิญหน้ากับฟางหยวนอย่างไร ย้อนกลับไป เมื่อฟางหยวนเป็นตัวตนกึ่งระดับเก้า กองกำลังฝ่ายธรรมะของทะเลตะวันออกต้องรวมตัวกันภายใต้การนำของบรรพชนทะเลปราณเพื่อรักษาเสถียรภาพ ตอนนี้ฟางหยวนกลายเป็นเทพ ขณะที่กองกำลังฝ่ายธรรมะของทะเลตะวันออกไม่สามารถหนีไปที่อื่น แม้พวกเขาจะต้องการย้ายถิ่นฐาน แต่พวกเขาจะไปที่ใด พวกเขาไม่สามารถไปที่ภาคใต้และทะเลตะวันตก ทั้งสองภูมิภาคไม่มีเทพปกครอง นั่นหมายความว่า ฟางหยวนสามารถไล่ล่าพวกเขา นอกเหนือจากภาคใต้และภาคตะวันตก ภาคกลางและภาคเหนือมีเทพของตนเอง ซึ่งสามารถต่อต้านฟางหยวน แต่พวกเขามีกองกำลังเป็นของตนเองอยู่แล้ว ตระกูลเฉินและตระกูลอื่นของทะเลตะวันออกจะเติบโตขึ้นได้ดีในสถานที่เหล่านั้นได้อย่างไร เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะตะวันเดือดจะไม่ปราบปรามพวกเขางั้นหรือ สงครามห้าภูมิภาคกำลังจะปะทุคืน หากตระกูลเฉินเข้าร่วมกับเทพคนใดคนหนึ่ง เมื่อสงครามมาถึง พวกเขาจะถูกใช้เป็นเหยื่อสังเวย ดังนั้นเฉินกงเจิงจึงต้องเรียกประชุมกลุ่มผู้อมตะของตระกูล การตัดสินใจเข้าร่วมกับฟางหยวนเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา แม้มันจะเป็นเรื่องที่น่าอับอาย แต่ตอนนี้ฟางหยวนเป็นเทพไปแล้ว ทุกคนย่อมเข้าใจการกระทำของเขา เมื่อเฉินกงเจิงตัดสินใจเข้าร่วมกับฟางหยวน เขาก็ต้องนำตระกูลเฉินเข้าร่วมเป็นตระกูลแรก สิ่งนี้จะทำให้พวกเขาได้เปรียบมากขึ้น หากตระกูลเฉินเป็นผู้นำ และทำงานร่วมกับลั่วเว่ยหยินเพื่อปลุกระดมกองกำลังอื่นของทะเลตะวันออกให้เข้าร่วมกับฟางหยวน พวกเขาจะสามารถทิ้งความประทับใจที่ดีให้กับฟางหยวน เฉินกงเจิงลอบบอกแผนการนี้กับเฉินซาน หลังจากครุ่นคิด เฉินซานเห็นด้วยและเริ่มโน้มน้าวลั่วเว่ยหยินเป็นอันดับแรก เฉินซานรู้สึกว่าพวกเขามีโอกาสประสบความสำเร็จ แม้เขาจะพบลั่วเว่ยหยินเพียงไม่นาน แต่พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เฉินซานได้รับคำแนะนำจากเทพอมตะสวรรค์พิภพ ขณะที่ลั่วเว่ยหยินเป็นผู้สืบทอดของเทพอมตะสวรรค์พิภพในภาคใต้ หากพิจารณาตามระบบนิกายของภาคกลาง พวกเขาคือศิษย์พี่ศิษย์น้อง นอกจากนี้ ระหว่างการต่อสู้ในถ้ำปีศาจคลั่ง พวกเขายังทำงานร่วมกันโดยไม่มีความขัดแย้งภายในใดๆ หลังจากกลับมา เฉินซานยังใช้วิธีบนเส้นทางมนุษย์ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของลั่วเว่ยหยิน หากลั่วเว่ยหยินใช้วิธีบนเส้นทางแห่งปฐพี เขาต้องใช้เวลานานในการรักษาอาการบาดเจ็บของตน เฉินกงเจิ้งร้องไห้ ขณะที่เฉินซานดื่มชา และกำลังรอฟังคำตอบของลั่วเว่ยหยิน ลั่วเว่ยหยินถอนหายใจ เขาเข้าใจว่าเฉินซานมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับฟางหยวน พวกเขาทำงานร่วมกันในสงครามชะตากรรม ในถ้ำปีศาจคลั่ง เมื่อเฉินซานสามารถหลบหนีออกจากเมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ เขาร่วมมือกับฟางหยวนทันที หลังจากได้ยินคำกล่าวของฟางหยวน สำหรับลั่วเว่ยหยิน เขาควรทำเช่นไร ลั่วเว่ยหยินพิจารณาคำถามนี้เป็นเวลานาน หลังจากการต่อสู้ในถ้ำปีศาจคลั่ง สถานการณ์ของโลกทั้งใบเปลี่ยนไปมาก เทพสามคนมีความขัดแย้งกัน ขณะเดียวกันยังมีความเป็นไปได้ที่เทพคนอื่นๆจะฟื้นคืนชีพ ทุกอย่างถูกพิจารณาใหม่ทั้งหมด ลั่วเว่ยหยินเป็นตัวตนกึ่งระดับเก้า เขาเข้าใจสถานการณ์อย่างชัดเจน การต่อต้านเทพเป็นการรนหาที่ตาย แต่ในบางสถานการณ์ ตัวตนกึ่งระดับเก้ายังมีอิทธิพลต่อการต่อสู้ของเหล่าเทพ การต่อสู้ในถ้ำปีศาจคลั่งเป็นข้อมูลพิสูจน์เรื่องนี้ เมื่อเทพอมตะตะวันเดือดและเทพอมตะกลุ่มดาวติดอยู่ในทางตัน พวกเขาต้องเชิญฟางหยวนเข้าร่วมเพื่อให้ได้รับชัยชนะ ในถ้ำปีศาจคลั่ง เทพทั้งสองไม่ได้กำจัดลั่วเว่ยหยินและคนอื่นๆ เหตุผลเป็นเพราะเทพทั้งสองอยู่ในสภาพที่ไม่ดีนัก หากพวกเขาเสี่ยงกำจัดตัวตนกึ่งระดับ 9 และล้มเหลว คนเหล่านั้นอาจเข้าร่วมกับฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นลั่วเว่ยหยินและคนอื่นๆ จึงสามารถกลับมาอย่างปลอดภัย ลั่วเว่ยหยินครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะเปิดปากกล่าว หากเทพอมตะสวรรค์พิภพยังอยู่ ข้าจะติดตามเขาอย่างแน่นอน เหตุผลที่ข้าช่วยฟางหยวนจากการไล่ล่าของเทพปีศาจจิตวิญญาณ ก็เพราะต้องการหยิบยืมพลังของเขาเพื่อช่วยเทพอมตะสวรรค์พิภพฟื้นคืนชีพ แต่ตอนนี้เทพอมตะสวรรค์พิภพถูกฟางหยวนสังหารไปแล้ว ลั่วเว่ยหยินกัดฟันโกรธ หากเทพอมตะสวรรค์พิภพถูกเทพอมตะตะวันเดือดหรือเทพอมตะกลุ่มดาวสังหาร ลั่วเว่ยหยินอาจรู้สึกดีกว่านี้ แต่ฟางหยวนกลับเป็นคนฆ่าเทพอมตะสวรรค์พิภพ เฉินซานเข้าใจความรู้สึกของลั่วเว่ยหยิน เขาไม่พูด แม้เขาจะเคยได้รับความช่วยเหลือจากเทพอมตะสวรรค์พิภพ แต่มันไม่เหมาะสมที่จะกล่าวสิ่งใดในเวลานี้ เฉินกงเจิ้งกล่าว ในความคิดเห็นของข้า ท่านลั่วเว่ยหยิน ท่านไม่จำเป็นต้องรู้สึกไม่ดีมากนัก ย้อนกลับไป เหตุผลส่วนใหญ่ที่ท่านช่วยฟางหยวนเป็นเพราะความตั้งใจของเทพอมตะสวรรค์พิภพ เขาหยุดก่อนกล่าวต่อ นอกจากนี้ แม้ฟางหยวนจะลงมือกับเทพอมตะสวรรค์พิภพ แต่นั่นก็เป็นเพียงการโจมตีครั้งสุดท้าย คนร้ายที่สำคัญที่สุดคือเทพอมตะกลุ่มดาว และเทพอมตะตะวันเดือด ลั่วเว่ยหยินถอนหายใจและเงยหน้าขึ้น เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องพยักหน้า เจ้าพูดถูก เขาเผยรอยยิ้มขมขื่น สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หากปราศจากเทพอมตะสวรรค์พิภพ ข้า ลั่วเว่ยหยินก็เป็นเพียงคนเร่ร่อน แม้ถ้ำสวรรค์คุณธรรมจะยังอยู่ แต่เผ่ามนุษย์เห็ดก็ย้ายไปยังมิติช่องว่างจักรพรรดิแล้ว พี่เฉิน เราเป็นสหายร่วมรบ ข้าสงสัยว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เฉินซานไอก่อนพูด ข้าจะไม่โกหกเจ้า ข้าต้องการเข้าร่วมกับเทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ ความจริงก็คือ ย้อนกลับไปที่ถ้ำสวรรค์วาฬมังกรฟ้า เราก็เริ่มทำงานกับท่านฟางหยวนแล้ว หลังจากนั้นเราก็ยังร่วมมือกันในสงครามชะตากรรมและถ้ำปีศาจคลั่ง ในการร่วมมือหลายครั้ง ท่านฟางหยวนไม่เคยทำให้เราผิดหวัง อาจมีคำถามว่าเราสามารถเชื่อถือท่านฟางหยวนได้หรือไม่ นั่นเป็นเรื่องไร้สาระอย่างสมบูรณ์ หลังจากทั้งหมด เขาเป็นเทพปีศาจ แต่รากฐานของตระกูลเฉินอยู่ที่นี่ มันเสี่ยงเกินไปที่เราจะย้ายถิ่นฐาน หลังจากพิจารณาข้อดีข้อเสียแล้ว นี่เป็นทางเลือกเดียวสำหรับเรา ผู้อมตะไม่สามารถบ่มเพาะหากปราศจากทรัพยากร ตระกูลเฉินเป็นตระกูลใหญ่ และมีผู้อมตะเป็นจำนวนมาก พวกเขาต้องการทรัพยากรในการบ่มเพาะ แน่นอนว่าผู้อมตะแต่ละคนมีทรัพยากรอยู่ในมิติช่องว่างของตน แต่การพึ่งพาเพียงสิ่งนั้นยังไม่เพียงพอ มิฉะนั้นสวรรค์สีเหลืองจะไม่ได้รับความนิยมมาตลอด เมื่อได้ยินคำกล่าวของเฉินซาน ใบหน้าของลั่วเว่ยหยินก็กลายเป็นเคร่งขรึม เขาพยักหน้า พี่เฉินช่วยข้าได้มาก หากนั่นเป็นการตัดสินใจของท่าน ข้าก็จะทำตามเช่นกัน เฉินกงเจิ้งกับเฉินซานชำเลืองมองกัน และลอบพึมพำอยู่ในใจว่า จิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์ ลั่วเว่ยหยินต้องการใช้การตัดสินใจครั้งนี้เพื่อตอบแทนบุญคุณที่เฉินซานช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้เขา เฉินซานไอก่อนกล่าว มันเป็นเรื่องที่ดีที่เจ้าตัดสินใจเช่นนี้ เราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในอนาคต เฉินกงเจิงรีบใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ โดยขอให้เฉินซานและลั่วเว่ยหยินเป็นผู้นำในการชักชวนกองกำลังฝ่ายธรรมะของทะเลตะวันออกทั้งหมดเข้าร่วมกับฟางหยวน ลั่วเว่ยหยินทำนายสิ่งนี้ไว้แล้ว ดังนั้นเขาจึงพยักหน้าและตอบตกลงทันที เฉินกงเจิ้งชงชาหกเสียงอีกครั้ง หลังจากเพลิดเพลินกับชาเรียบร้อยแล้ว เฉินซานก็นำลั่วเว่ยหยินกลับไปยังห้องลับเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บอีกครั้ง อาการบาดเจ็บของเฉินซานและลั่วเว่ยหยินรุนแรงมาก การรักษาเพียงรอบเดียวยังไม่พอ ในเช้าของวันที่สอง เฉินกงเจิ้งออกเดินทางไปเยี่ยมกองกำลังอื่น แผนการของเขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ท่ามกลางตัวตนกึ่งระดับเก้า เฉินซานและลั่วเว่ยหยินกำลังจะเข้าร่วมกับฟางหยวน บรรพชนทะเลปราณเป็นร่างแยกของฟางหยวน ขณะที่ปีศาจอมตะฉีเจียเสียชีวิตในถ้ำปีศาจคลั่ง มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่กองกำลังใหญ่อื่นๆ ของทะเลตะวันออกจะต้องการเข้าร่วมกับฟางหยวนเช่นกัน แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกกองกำลังที่ต้องการเข้าร่วมกับฟางหยวน ตระกูลเซียตัดสินใจออกจากทะเลตะวันออก ปีศาจฟางหยวนทำลายตระกูลเซี่ยของเรา ความแค้นนี้ใหญ่หลวงนัก ทะเลตะวันออก วันหนึ่งเราจะกลับมา ไปกันเถอะ ซุยเซียนหวังกำลังจะมาลาดตระเวนที่นี่ในไม่ช้า ฮ่าฮ่า อย่ากังวล เพื่อที่จะหลบหนี ข้าเตรียมสุราหายากไว้สำหรับซุยเซียนหวังโดยเฉพาะ ด้วยธรรมชาติของเขา วันนี้เขาต้องเมาอย่างแน่นอน ผู้อมตะตระกูลเซียพูดคุยกัน ขณะลอบบินออกจากทะเลตะวันออกไปยังภาคกลาง ซุยเซียนหวังเฝ้ามอง กระทั่งพวกเขาหายตัวไปที่เส้นขอบฟ้า ผู้อมตะเฒ่าผู้นี้ถอนหายใจและแสดงออกด้วยความกังวล เขาเสียใจที่ทำข้อตกลงกับฉินติงหลิง ตอนนี้เขาเป็นสายลับของวังสวรรค์ที่แทรกซึมอยู่ในกองกำลังพันธมิตรทะเลปราณ เมื่อไม่กี่วันก่อน วังสวรรค์สั่งให้เขาปล่อยสมาชิกตระกูลเซี่ยไป ข้าทำสำเร็จในครั้งนี้เพราะมันเป็นภารกิจง่ายๆ แต่ครั้งต่อไปจะเป็นเช่นไร ซุยเซียนหวังนึกถึงฟางหยวนที่กลายเป็นเทพปีศาจและรู้สึกว่าสุราเลิศรสกลายเป็นไร้รสชาติ เขากลายเป็นเทพได้อย่างไร ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง แท่งไม้ไผ่ขนาดเล็กเสียบจักจั่นห้าตัวอยู่เหนือกองไฟ จักจั่นทั้งห้าเป็นวิญญาณระดับห้าบนเส้นทางแห่งไฟ หากพวกมันอยู่ในโลกผู้ใช้วิญญาณ จักจั่นเหล่านี้อาจทำให้เกิดการนองเลือดครั้งใหญ่ แต่ที่นี่พวกมันเป็นได้เพียงอาหาร คนที่ใช้จักจั่นทำอาหารเป็นชายในชุดคลุมขาว เขามีร่างกายผอมสูง ตอนนี้เขากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้พับ เขาก็คือผู้อมตะระดับแปด จักรพรรดิสวรรค์ไปซู จักรพรรดิสวรรค์ไปซูมีงานอดิเรกคือการทำอาหารด้วยวิญญาณ เขาปรุงอาหารด้วยตนเอง เขายังมอบบางส่วนเป็นรางวัลให้กับสมาชิกเผ่าไปซูอีกด้วย ผู้ที่ได้รับรางวัลถือว่าได้รับเกียรติ นี่คือการแสดงการยอมรับจากจักรพรรดิสวรรค์ไปซู บางครั้งจักรพรรดิสวรรค์ไปซูจะเชิญสหายมาเพลิดเพลินกับอาหารของเขา ตอนนี้ซูตูนั่งอยู่ด้านหน้าจักรพรรดิสวรรค์ไปซู เขาเป็นแขกคนเดียวที่ได้รับเชิญในครั้งนี้ ซูตูเคี้ยวจักจั่นย่างในปาก น้องซู รสชาติเป็นอย่างไร จักรพรรดิสวรรค์ไปซูย่างจักจั่นและถามด้วยรอยยิ้ม ซูตูตอบ รสชาติยอดเยี่ยม ผู้ใดจะคิดว่าจักจั่นควันม่วงจะมีรสชาติเหมือนเนื้อไก่ แต่มีความหวานของเผือก อาหารชั้นยอดเช่นนี้ไม้เดียวยังไม่เพียงพอ ฮ่าฮ่าฮ่า จักรพรรดิสวรรค์ไปซูหัวเราะ ทุกคนรู้ว่าข้าเคยเป็นผู้บ่มเพาะสันโดษ ข้าท่องเที่ยวไปทั่วภาคเหนืออย่างไร้จุดหมาย ข้าแทบไม่มีเสื้อผ้าหรืออาหารที่เพียงพอ ครั้งหนึ่ง ข้าเผลอเหยียบวิญญาณบางดวงด้วยเท้า ข้ารู้สึกโกรธและเสียใจ ข้าไม่สามารถละทิ้งมัน ดังนั้นข้าจึงทดลองปรุงวิญญาณและกินมัน รสชาติของมันแย่มาก ข้าท้องเสียเป็นเวลา7 วัน 7 คืน ข้าเกือบตายด้วยเหตุนี้ แต่หลังจากครั้งนั้น ข้ากลับมีความมุ่งมั่นมากขึ้น ข้าสาบานว่าข้าจะทำให้มันสำเร็จ ข้ามักกินวิญญาณเพื่อระบายความแค้น จิตใจของจักรพรรดิสวรรค์ไปซูล่องลอยออกไป ซูตูแสดงออกอย่างเคร่งขรึม จักรพรรดิสวรรค์ไปซูไม่เคยกล่าวสิ่งนี้กับซูตูมาก่อน แต่ตอนนี้ดูเหมือนจักรพรรดิสวรรค์ไปซูมีความตั้งใจที่จะพูดคุยกับเขามากขึ้น ซูตูรู้ว่าสิ่งนี้เกิดจากการบ่มเพาะระดับ8ของเขา ตอนนี้ทั้งสองกลายเป็นตัวตนที่เท่าเทียม จักรพรรดิสวรรค์ไปซูหัวเราะ จักจั่นย่างเป็นเพียงงานอดิเรกของข้า มันอาจมีรสชาติที่ดี แต่มันไม่มีประโยชน์เลย มันไม่เหมือนกองกำลังใหญ่ที่มีรากฐานที่แข็งแกร่ง ชาและสุราที่มีชื่อเสียงของพวกเขาถูกส่งต่อและพัฒนามาจากรุ่นสู่รุ่น การสร้างสรรค์ที่ดีของพวกเขายังสามารถมอบร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าให้กับผู้บริโภค ซูตูพยักหน้า กระแสลมปราณทำให้มรดกบนเส้นทางแห่งอาหารปรากฏขึ้นมากมาย พวกมันถูกวางขายในสวรรค์สีเหลืองและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นี่ทำให้เส้นทางอาหารเริ่มแพร่กระจายออกไปในวงกว้าง จักรพรรดิสวรรค์ไปซูถอนหายใจ วิญญาณชะตากรรมถูกทำลาย 5 ภูมิภาครวมเป็นหนึ่ง การปกครองของสามเทพ สงครามที่วุ่นวายกำลังจะเริ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ เส้นทางอาหารมีต้นกำเนิดมาจากเผ่ามนุษย์อสูร และถูกเก็บซ่อนไว้ด้วยเจตนา แต่ในยุคที่ยิ่งใหญ่นี้ เส้นทางอาหารไม่สามารถเก็บซ่อนได้อีกต่อไป ข้าสงสัยว่าในอนาคตจะมีผู้อมตะบนเส้นทางแห่งอาหารปรากฏขึ้นกี่คน เส้นทางอาหารกำลังเปลี่ยนไป เส้นทางความแข็งแกร่งก็ไม่เหมือนเดิม น้องซู เจ้าบ่มเพาะบนเส้นทางความแข็งแกร่ง ในเวลาปกติมันอาจยาก แต่ในยุคที่ยิ่งใหญ่นี้ เจ้ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ สู้ตูหัวเราะ ตอนนี้ยังเร็วเกินไป ปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งมีน้อยเกินไป นอกจากข้ากับเทพธิดาจันทมิน มีเพียงผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่งตระกูลฟางของทะเลตะวันตกเท่านั้นที่มีชื่อเสียง เพื่อฟื้นฟูเส้นทางความแข็งแกร่ง ข้าต้องการให้มีผู้บ่มเพาะบนเส้นทางความแข็งแกร่งมากขึ้น ข้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลก แต่ข้าสามารถสร้างผู้เชี่ยวชาญบนเส้นทางความแข็งแกร่ง เพื่อผลักดันเส้นทางสายนี้ ในที่สุดจักรพรรดิสวรรค์ไปซูก็กล่าวถึงหัวข้อที่เขาตั้งใจ น้องซู เจ้าลืมผู้เชี่ยวชาญบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งอีกผู้หนึ่ง เขาบ่มเพาะบนเส้นทางความแข็งแกร่งในช่วงแรกของชีวิต ตอนนี้เขาสูงส่งและทรงพลัง เขาไปไกลกว่าพวกเรามากนัก ซูตูตกตะลึงก่อนจะตระหนักว่า คนที่จักรพรรดิสวรรค์ไปซูกล่าวถึงก็คือฟางหยวน ซูตูรู้เจตนาของจักรพรรดิสวรรค์ไปซู ดังนั้นเขาจึงให้ความร่วมมือ ฟางหยวนกลายเป็นเทพ เรื่องนี้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของข้าจริงๆ ย้อนกลับไปเมื่อข้าพบเขาครั้งแรก ข้ารู้สึกว่าคนผู้นี้ไม่ธรรมดา เขาไม่สามารถประเมินได้ด้วยสามัญสำนึก หลังจากนั้นข้าโชคดีที่ได้ต่อสู้กับเขาหลายครั้ง ข้าพบว่าคนผู้นี้มีทั้งสมองและความแข็งแกร่ง แต่เขามีอัตลักษณ์พิเศษ เขาเป็นคนเดียวที่ถูกเลือกด้วยเจตจำนงสวรรค์เพื่อย้อนกลับมาเกิดใหม่ เขายังได้รับความช่วยเหลือจากเทพหลายคน เขาเผชิญหน้ากับสถานการณ์อันตรายมานับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดเขาก็กลายเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก หลังจากที่ข้าตกใจและสงสัย ข้าเริ่มวิเคราะห์เรื่องนี้และรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา จักรพรรดิสวรรค์ไปซูพยักหน้า เจ้าพูดถูก เขาหยุดและขยับร่างกายไปข้างหน้าเล็กน้อยก่อนกล่าวต่อ ข้าสงสัยว่าน้องซูยังติดต่อเทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์อยู่หรือไม่ ซูตูไม่ตอบแต่ถาม โอ้ พี่ไปซู ท่านหมายถึง จักรพรรดิสวรรค์ไปซูยักไหล่และเผยรอยยิ้มขมขื่น ในสถานการณ์ปัจจุบัน น้องซูยังต้องถามคำถามนี้อีกงั้นหรือ เราเป็นสหายหลังจากความขัดแย้ง แม้เราจะสร้างเผ่าของเราขึ้นมา แต่ในภาคเหนือ พวกเรายังถูกกีดกันอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลาปกติ เราทั้งคู่ต่างเป็นผู้อมตะระดับ 8 นอกเหนือจากภาคกลาง ตราบเท่าที่เรายังมีชีวิต กองกำลังของเรายังสามารถแข่งขันกับกองกำลังอื่น แต่ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่เคยมีมาก่อน เทพอมตะตะวันเดือดฟื้นคืนชีพแล้ว เขามีชื่อเสียงในด้านของการเอาใจใส่บุตรหลานของตน เผ่าไปซูของข้าก่อตั้งขึ้นโดยกลืนกินรากฐานของเผ่าไห่ ซึ่งเป็นสายเลือดของตระกูลฮวงจิน กล่าวตามตรง น้องซู กล่าวตามตรง ข้ายังกินไม่อิ่มและเต็มไปด้วยความกังวล ซูตูปลอบใจ ไม่ว่าเทพอมตะตะวันเดือดจะปกป้องบุตรหลานของเขามากเพียงใด พี่ไปซูก็ยังเป็นผู้อมตะระดับ 8 ถ้ำสวรรค์นิรันดรต้องการรวมโลกผู้อมตะภาคเหนือ หากเขาสังหารท่าน เขาจะสูญเสียการสนับสนุนจากผู้คนมากมาย หากโลกทั้งใบถูกปกครองโดยเทพอมตะตะวันเดือดเพียงคนเดียว เราอาจตกอยู่ในอันตราย แต่ตอนนี้มีเทพสามคน เรายังมีความหวังที่จะรอดชีวิต จักรพรรดิสวรรค์ไปซูยังกล่าวด้วยความขมขื่น อย่างไรก็ตามมีวิธีการมากมายที่ฝ่ายที่แข็งแกร่งจะจัดการกับพวกเรา น้องซู ตั้งแต่เผ่าของเราถูกสร้างคืน ตระกูลฮวงจินพยายามกีดกันพวกเรามาตลอด เจ้ายังเห็นสิ่งที่พวกเขาทำกับเราไม่พออีกงั้นหรือ เทพอมตะตะวันเดือดไม่จำเป็นต้องโจมตีพวกเราโดยตรง เมื่อสงครามที่วุ่นวายเริ่มต้นขึ้น เขาจะผลักเผ่าของเราออกไปเพื่อเป็นเหยื่อสังเวย นี่เป็นวิธีกำจัดพวกเราอย่างง่ายๆ ซูตูพยักหน้าเบาๆ นี่เป็นความกังวลของข้าเช่นกัน จักรพรรดิสวรรค์ไปซูต้องการติดต่อฟางหยวนผ่านเผ่าซูตู แต่เขายังไม่คิดที่จะเข้าร่วมกับฟางหยวนทันที ท้ายที่สุด ฟางหยวนก็ได้รับฉายาว่าเทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ด้วยวังสวรรค์และถ้ำสวรรค์นิรันดร ทุกคนรู้จักธรรมชาติของฟางหยวน ความโหดเหี้ยมเป็นส่วนหนึ่งของมัน จักรพรรดิสวรรค์ไปซูเพียงต้องการทิ้งเส้นทางหลบหนีไว้สำหรับตัวเขาเองเท่านั้น ในความเป็นจริง ซูตูก็คิดเช่นเดียวกัน กล่าวตามตรง ข้าไม่ได้ติดต่อฟางหยวนมานานมากแล้ว ซูตูถอนหายใจ เขาพูดเรื่องจริง ซูตูกล่าวเสริม ทุกคนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับฟางหยวน มันอันตรายเกินไปที่จะติดต่อฟางหยวน ตอนนี้เทพอมตะตะวันเดือดฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว หากข้าถูกเปิดโปงว่าติดต่อฟางหยวน หายนะจะมาเยือนอย่างแน่นอน แม้เขาจะกล่าวเช่นนั้น แต่เขาตัดสินใจไปแล้ว ในช่วงเวลาที่เทพทั้งสามกำลังพักฟื้น ซูตูจะติดต่อฟางหยวนอย่างลับๆ และพยายามสร้างแผนสำรองสำหรับเผ่าซูของเขา การปรากฏขึ้นของสามเทพทำให้โลกทั้งใบตกตะลึง หลังจากตกใจ ผู้อมตะและกองกำลังส่วนใหญ่เริ่มคิดถึงสถานการณ์ของตนเอง ในเวลาเดียวกัน ผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่ 1 ตระกูลฟางของทะเลทรายตะวันตกก็กำลังอยู่ในห้องประชุมเช่นกัน ฟางกงกล่าวด้วยความเคร่งเครียด ผู้ใดจะคิดว่าฟางหยวนจะกลายเป็นเทพ โชคดีที่ตระกูลของเราไม่ได้ปฏิเสธเขาและทำธุรกรรมกับเขา มิฉะนั้นหากเราทำให้เขาขุ่นเคือง เราอาจต้องเผชิญหน้ากับการแก้แค้นจากเขา ตระกูลของเราอาจพบหายนะ ฟางฮั่วเฉิงกล่าว แท้จริงแล้วตระกูลฟางของเราถูกฟางหยวนหลอกมานานแล้ว แต่นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ หลังจากทั้งหมด เขากลายเป็นเทพไปแล้ว ฟางตี้เฉิงก่นเสียงเหย็นไม่พอใจ เขามีความขุ่นเคืองต่อฟางหยวนมากที่สุด แม้วิธีบนเส้นทางแห่งปัญญาของเขาจะด้อยกว่าก่อนหน้า แต่เขายังมีมุมมองที่ไม่เหมือนผู้ใด เขาวิเคราะห์ ฟางหยวนกลายเป็นเทพปีศาจ สถานการณ์ปัจจุบันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ถึงกระนั้น ท่ามกลางเทพทั้งสาม มันยังมีความแตกต่างเล็กน้อย วังสวรรค์เปิดโปงเทพอมตะตะวันเดือดว่าเป็นผู้สร้างและเป็นผู้บ่มเพาะบนเส้นทางแห่งเลือด พวกเขายังกล่าวว่าฟางหยวนเป็นปีศาจ ขณะที่พวกเขาเป็นฝ่ายที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้ำสวรรค์นิรันดรประณามวังสวรรค์ และกล่าวว่าเทพอมตะตะวันเดือดสร้างเส้นทางแห่งเลือดขึ้นมา เพื่อประโยชน์ของโลกใบนี้ มันคือความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็เรียกฟางหยวนว่าปีศาจเช่นกัน ท่ามกลางเทพทั้งสามมีเพียงฟางหยวนเท่านั้นที่ยังไม่ได้กล่าวสิ่งใด หลังจากการต่อสู้ในถ้ำปีศาจคลัง เขาพักฟื้นอยู่ที่ทะเลตะวันออก นี่แสดงว่าเขาเป็นฝ่ายที่อ่อนแอที่สุด ในอนาคตเทพทั้งสามจะต่อสู้กัน เรายังมีโอกาสแก้แค้น กองกำลังของเราตั้งอยู่ในส่วนลึกของทะเลทรายตะวันตก เรามีทำเลที่ยอดเยี่ยม เมื่อห้าภูมิภาคเข้าสู่สงคราม ชายแดนของห้าภูมิภาคจะเกิดความวุ่นวาย เราจะเฝ้ามองอยู่ด้านข้างและลอบพัฒนาตนเองอย่างลับๆ หากเทพคนใดได้รับชัยชนะ เราจะเข้าข้างฝ่ายนั้น หากเทพทั้งสามเสียชีวิต ตระกูลฟางของเรายังมีความหวังที่จะกลายเป็นเจ้าเหนือหัวของทะเลทรายตะวันตก ฟางกงและฟางฮั่วเฉิงฟังการวิเคราะห์ของฟางตี้เฉิง และทำได้เพียงพยักหน้าเท่านั้น